เป็นที่ได้ทำการชำกิ่งนะครับ ก็ตอนนี้มันเยอะมากเลย ก็ ชำไว้แล้วขยายขึ้นกระถางมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นตัวเล็กๆที่ได้เสียบไว้ในดินครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการปักชำกิ่งโป๊ยเซียนนะครับโป๊ยเซียนที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือโป๊ยเซียนแคระนะครับ ที่ผมได้กิ่งมาแค่2กิ่งเอง ตอนนี้ขยายเต็มสวนนะครับโป๊ยเซียนแคระสายพันธุ์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ตายยากนะวิธีการปักชำของผมก็ง่ายๆเลย ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากก็คือเตรียมดินนะครับนี่คือเตรียมดินมาแล้ว นะเป็นดินปลูกนะครับ ดินปลูกดินถุงธรรมดา แล้วก็กิ่งพันธุ์เราก็สามารถที่จะเลือกจากต้นแม่พันธุ์ที่เราเตรียมมานะครับ ก็คืออย่างเงี้ย เป็นกิ่งเหมือนกัน แล้วก็กลายมาเป็นต้นแม่พันธุ์ได้นะครับหนึ่งต้นนี่จะแตกกิ่งเยอะมากนะอย่างนี้เลยนะครับหนึ่งต้นแตกกิ่งเยอะมาก เหล่านี้นี่คือกิ่งที่ผมได้เสียบไว้แล้วก็โตขึ้นมา ได้ระดับหนึ่งเนี่ยกระถาง8นิ้วนะครับ กระถาง8นิ้วเนี่ยแล้วก็กิ่งหนึ่งต้นนี่ก็จะแยกออกมาอีกอย่างต้นนี้3 4 5 6 7ประมาณ15กิ่งได้นะครับ ประมาณ15กิ่ง แล้วก็วิธีการปักชำเนี่ยค่อนข้างง่ายทำไมผมถึงบอกว่าง่ายนะบางคลิปเนี่ยเขาบอกว่าต้องทาน้ำยาเร่งรากหรืออะไรพวกนี้เยอะแยะเราก็เตรียมมีดคมๆนะครับมีดคมๆเดี๋ยวผมเอาจากต้นนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาจากต้นนี้เป็นตัวอย่าง เราก็เลือกเอากิ่งข้างล่างนะครับ ตัดมานี่ยางอย่างนี้เลย นะครับยางอย่างนี้เลยขาวๆเลย จากนั้นแล้วนะครับเราก็ หั่นนะครับ เราหั่นขึ้นมาข้างบนอีกสักหน่อย ยางก็จะหยดอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะครับก็เสียบลงไปเลย ประมาณ1นิ้วนะครับประมาณ1นิ้วเนี่ยเสียบแค่อย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็วิธีการตัดเวลาเราตัดนะครับ เวลาเราตัดมันจะมีข้อตรงนี้กิ่วๆนะมันจะมีข้อตรงนี้กิ่วๆสักหน่อย ถ้าตัดชิดโคนต้นนะครับตัดกิ่งชิดโคนต้นเกินไปเนี่ยรากจะไม่ออกนะครับเนี่ยเทคนิคเขาอยู่ตรงนี้เองรากจะออกดีหรือไม่ดีเนี่ยถ้าตัดชิดโคนเกินไปไม่ดีนะครับนี่อย่างรอยนี่ที่ผมตัดนะเว้นช่วงขึ้นมาสักประมาณ1เซนนะครับหรือเริ่มจาก ข้อที่2ของกิ่งหนามของตาหนามที่มันออกนะครับ ข้อที่2ของหนามที่มันออกเนี่ยกิ่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะเวลาเราจะตัดกิ่งเพื่อไปทำการปักชำใหม่ เราก็ดูองค์ประกอบของต้นเก่าด้วยว่าถ้าต้นเก่าเนี่ยเราจะเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ก็ตัดส่วนข้างล่างออกให้โคนต้นนะดินหน้ากระถางเนี่ย เขาดูโล่งๆนะครับอย่างต้นนี้เนี่ยกิ่งนี้เนี่ยโอเคเนี่ยกิ่งนี้อยู่ข้างล่าง แล้วก็แซะออกมาเลย นะผมแซะออกมาก็ข้างล่างก็จะเหลือเป็น ตอออกจากต้นอยู่ประมาณ1เซนนะครับ ไม่ต้องเอาใบออก นะครับไม่ต้องคลุมถุงไม่ต้องอะไรเลยผมทำอย่างนี้นะติดมา หลายต้นแล้วได้มาก็เสียบเลย ปึ๊บ คือดินของเราเนี่ยมีความชุ่มอยู่แล้วมีความชุ่มอยู่ในถุงอยู่แล้ว ที่สาม แค่เราเตรียมดินให้มันพร้อมแล้วก็ตัดมาก็เสียบได้เลยนะครับ กิ่งที่สี่ เราเล็มใบข้างล่างออกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวอีกกิ่งหนึ่ง อันนี้มาทำให้กันดูเลยนะครับว่ามันปักชำง่ายแค่ไหนนะครับสำหรับโป๊ยเซียนแคระนะครับสายพันธุ์นี้ โช คือเสร็จแล้วนะครับเราก็เสียบลงไปประมาณ ถ้านิ้วข้อมือเราก็ประมาณ1นิ้ว1ข้อครึ่งนะครับ1ข้อครึ่งถ้าเป็นนิ้วไม้บรรทัดก็คือ1ประมาณ1นิ้วนะเสียบลงไปแค่5กิ่งแค่นี้พอนะครับใครจะเอาไปคลุมถุงไว้ก็ได้หรือเอาไปไว้ในที่ร่มนะครับในที่ร่มที่แดดส่องไม่ถึงแต่มีแสงสว่างส่องถึงนะครับ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นก็พอนะเดี๋ยวทีนี้เรามาดู นะกิ่งที่ผมตัดออกมา เห็นไหมครับมันก็จะมีตอสักหน่อยนี่มันจะมีตอของกิ่งเดิมนะครับ ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยเราเอาออกก็ได้ถ้าเราจะแต่งต้นนี้ให้มันเป็นพุ่มนะเออว่าเมื่อกี้เนี่ยกิ่งนี้เราตัดออกไป เสียทรงไปเลยเห็นไหม เราจะทำให้มันเป็นพุ่มรดน้ำนะครับ รดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยผมก็ให้ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ เดือนหนึ่งก็2 ครั้งนะครับเป็นปุ๋ยสูตรที่ไอ้น้ำหมักนมสดนั่นแหละที่ผมทำไว้นะครับ กิ่งก็จะออกมาอย่างนี้ส่วนดอกของเขาเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยว่าดอกเขายุบนะครับมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับยิ่งกิ่งเยอะยิ่งออกดอกเยอะนะ นี่อย่างเงี้ยเล็กๆก็ออกดอก นะครับเล็กๆก็ออกดอก เดี๋ยวจะหาว่าผม เอาต้นอะไรมาใส่ไว้มันมีรากจริงหรือเปล่า นะเดี๋ยวผมดึงให้ดูว่า ต้นนี้มันมีจริงนะหนาม นะครับ นี่ดูรากของเขานะครับ นี่เราสามารถที่จะแยกกระถางได้เลยรากเขาออก นะครับ นี่นะครับเนี่ยคือรากของเขา ก็สามารถที่จะหาอาหารต่อได้เลยนะเราแยกกระถาง เนี่ยได้นะครับ เนี่ยแค่อย่างนี้ก็ถือว่าการปักชำได้ผลสำเร็จนะครับมีรากเรียบร้อยนะกระถางนี้แค่ตัดมาแล้วก็เสียบได้เลยนะครับเนี่ยต้นนี้ผมเสียบ รู้สึกว่าติดหมดทุกต้นนะต้นกลางก็ติดหมดทุกต้นเลยไม่มีต้นไหนตาย รดน้ำเช้าเย็นประมาณถ้าเกิดว่าฝนตกเราก็ไม่ต้องรดถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนเกินไปเราก็รดให้เขาสักหน่อยนะครับ นะเรามา ดูวิธีการปักชำสำหรับต้นนี้นะครับ เรามาดูวิธีการปักชำสำหรับโป๊ยเซียนสายพันธุ์นี้เป็นโป๊ยเซียนแคระนะครับดอกสีแดงชั้นเดียวนะเหมือนสร้อยรัชนีแต่ไม่ใช่สร้อยรัชนี ผมก็พยายามค้นหาอยู่ว่าเขาชื่ออะไรจริงๆแล้วชื่ออะไรก็ยังไม่ทราบนะไปเห็นว่ามันพุ่มมันสวยก็เลยขอคุณลุงมาแค่2กิ่งนะครับคุณลุงก็ตัดให้ใหญ่เลย ก็ได้มาก็ค่อนข้างที่จะขยายตอนนี้มาเต็มสวนเลย ขยายมาตอนนี้เต็มสวนเลย นะถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับมาคุยราคากันได้นะครับมาคุยราคากันก่อนว่าโอเคหรือไม่โอเคยังไงแต่ว่าค่าส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะ ต้นไม้เนี่ยไม่แพงแต่ค่าส่งแพงนะครับก็หรือใครอยากจะได้เป็นกิ่งพันธุ์ก็ได้น่าจะสะดวกกว่าที่จะส่งทั้งกระถางนะครับหรือถ้าใครที่ต้องการที่แบบ มีรากอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็มีนะครับบางต้นที่ปักชำไว้เนี่ยยังไม่มีเวลาที่จะนำเข้ากระถางเลยต้นใหญ่อย่างนี้แล้วก็มีนะครับก็มาสอบถามก็ได้แอดไลน์สอบถามก็ได้นะครับครับสำหรับวันนี้มาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์โป๊ยเซียนแคระนะครับสายพันธุ์นี้โป๊ยเซียนที่ขยายพันธุ์ง่ายตายยากด้วยนะครับ ง่ายๆนะครับหรือใครต้องการนะครับใครต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับหรือไปทดลองทดสอบดูว่าการขยายพันธุ์เนี่ยมันจริงไหมมันชำง่ายจริงๆไหมนะก็สอบถามกันได้สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำคลิปดีๆสำหรับคนที่ชอบโป๊ยเซียนนะครับโป๊ยเซียนแคระอย่างนี้นะไม่ต้องมีดอกใหญ่เหมือนเขาแต่ว่าดอกทั้งปีออกดอกตลอดนะครับสำหรับโป๊ยเซียนตัวนี้นะ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อรอดูว่าจะมีคลิปอะไรมาอัปเดตมาแนะนำให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคนรักชวนชมแล้วก็โป๊ยเซียนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ